สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาชมเครื่องให้อาหารไก่ ดี ไอ วาย นะครับ ใช้หลักการเดียวกันกับระบบไซโล การเลี้ยงไก่นะครับ ตามไซโลใหญ่ๆนะครับ ตามโรงเลี้ยงไก่ฟาร์มไก่ใหญ่ๆนะครับ เราจะใช้เกลียวนะครับ แบบเดียวกับระบบไซโลเลยนะครับ เราใช้มอเตอร์นะครับ ใช้มอเตอร์รอบต่ำนะครับ ในการหมุนเกลียว สปริงเกลียวนะครับ ซึ่งฟาร์มนี้เราเลี้ยงไก่ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะครับ เราก็จะใช้เกลียวลำเลียงประมาณไม่เกินหกเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับว่าตอนนี้เราเปิดปุ่มทำงานแล้วนะครับ จะไปดูกันว่าอาหารที่ลงไปที่ถาดให้อาหารเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปชมกันเลยครับครับตอนนี้ถาดแรกนะครับ อาหารก็จะถูกลำเลียงผ่านเกลียวลำเลียงไปยังท่อ ท่อเหล็กนะครับ ก็จะลงที่ถาดให้อาหารไก่ถาดแรกนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นถาดที่สองนะครับ ที่ตอนนี้อาหารมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นถาดที่สามนะครับ ซึ่งอาหารตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ถาดสุดท้ายก็จะเป็นถาดที่สี่นะครับ ที่อาหารจะต้องลงไปนะครับ ก็เราสามารถที่จะตั้งเวลาในการให้อาหารไก่ได้นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ เราก็คำนวณระยะเวลานะครับ กับอาหารที่ไหลลงไปแต่ละนาทีนะครับ อาจจะตั้งไว้ห้านาทีสิบนาทีตามปริมาณอาหารที่ต้องการนะครับสำหรับวันนี้ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีทุกท่านครับ